พบกับคนละครึ่งเฟสสามกลับมาครั้งนี้พร้อมสิทธิ์จำนวน สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ เข้าแอปกระเป๋าตังพร้อมกันทั้งหมด จนทำให้เน็ตล่ม เข้าแอปกระเป๋าตัง มันก็จะเป็นแบบนี้ ท่านต้องกดโหลดอีก รอแล้วรออีก รอแล้วรออีก อาจจะเจอแบบนี้หลายๆครั้ง อาจจะใช้เวลา สามสิบ นาที ชั่วโมง พอจังหวะดี โหลดได้ก็เข้าในแอปเป๋าตัง บางครั้งก็จะโหลดต่อแบบนี้แหละครับ พอเข้าในแอปกระเป๋าตัง เขาก็จะให้เรากดใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ขั้นตอนที่ผมจะอธิบายให้ท่าน ท่านไม่ต้องเสียเวลารอจนไม่อยากลงทะเบียนอีกต่อไป วิธีลงทะเบียนง่ายๆ ให้ท่านมาที่นี่เลยขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเข้ามาใน Google พิมพ์คำว่าคนละครึ่ง ดอท คอม ท่านจะเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนทันที ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาที่หน้าแอปต่อไป ท่านก็กดเข้าใช้สิทธิ์ คนละครึ่งอ่านรายละเอียด เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ต้องมากดยินยอม ตรงนี้คือด้านล่าง หลังจากยืนยันเสร็จก็จะทำให้เราเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ท่านก็กรอกข้อมูลของท่าน หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทุกอย่าง หรือกรอกไม่ครบถ้วนมันก็จะขึ้นหน้านี้ ท่านต้องกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ท่านก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับลงทะเบียน ท่านก็กดยืนยันลงทะเบียน เขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี ส่งเข้ามือถือที่ท่านลงทะเบียน ซึ่งจะส่งลิงก์ผ่านมายังข้อมูลมือถือ เขาก็จะส่งหมายเลข โอ ที พี หลังจากท่านกรอกเสร็จก็โอเค ระบบได้รับข้อมูลท่านแล้ว โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไป ภายใน สาม วันท่านก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แค่นี้ท่านก็ลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชม